ทำไมใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายแล้วแพ้นะครับ จริงๆ อาการแพ้หรือว่าการระคายเคืองเนี่ย มีได้หลายสาเหตุเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหนึ่งในสารเหล่านี้ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์นะครับ ข้อแรกเลยก็คือพวกน้ำหอม หรือว่าน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติหรือพวก essential oil บางชนิดนะครับ สองคือแอลกอฮอล์นะครับ เพราะว่าตัวแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้ผิวแห้งแล้วก็ก่อให้เกิดการระคายเคืองได้ง่ายนะครับสำหรับผิวแพ้ง่าย สาม ก็คือสารพาราเบนนะครับ หลายๆคนก็แพ้สารตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ข้อ สี่ คือสารอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งเป็นสารระงับเหงื่อยอดนิยม คือบางคนแพ้สารตัวนี้ก็จะไปเลือกใช้ตัวอื่นที่ไม่ใส่ หรือว่าใส่ในปริมาณที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับ ข้อ ห้า สารเบกกิ้งโซดา อันนี้มักจะอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เคลมว่าเป็น natural product ที่ไม่ใส่อลูมิเนียม แต่ก็มีบางคนแพ้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีต้องลองทดสอบก่อนนะครับว่าเราแพ้อะไร ก็คือเราจะต้องมีการทดสอบโดยการทาลงบริเวณผิวหนังนะครับบางๆ อย่างต้นแขนด้านในทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเอาตามตำราเป๊ะก็คือห้ามโดนน้ำห้ามล้างน้ำเลยนะครับบริเวณนั้นเพื่อทดสอบ จริงๆเนี่ยแค่ทาทิ้งไว้ครับตอนเช้าแล้วก็กลับมาดูตอนใกล้จะอาบน้ำเนี่ยครับก่อนนอน ถ้าผิวหนังบริเวณที่ทาไม่มีรอยแดงผื่นคันอะไรก็น่าจะไม่แพ้แล้วละครับ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวนะครับ เรื่องเหงื่อออกเยอะ ในเพจเราก็จะมีคลิปนะครับให้ความรู้เรื่องการไปศัลยกรรมเส้นประสาทต่อมเหงื่อแล้วก็วิธีการรักษาแบบอื่นๆรวบรวมเอาไปแล้วนะครับในเพจก็ เข้าไปดูแล้วก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ